บ่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่า อ่า มากับทีมต่อไปกำลัง ไหว้ทั้งสี่ทีสี่นะครับเนาะ อาทีมของบ้านศรีประหลาดนะครับ
สีประสีประ
ครับทีมที่แปดนะครับ บ้านศรีประหลาด เรียนเชิญครับ
กำเนิดแม่น้ำชี สดุดีพญาแลผู้กล้า ปรางกู่เป็นสง่า หลังค่าพระธาตุชัยภูมิ สมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์ เด่นชัดลายผ้าไหม ดอกกระเจียวลืองามไกล อารยธรรมไทย ทวาราวดี อำเภอภูเขียว เมืองแห่งศาลาพันห้อง หนองน้ำใหญ่ ไม้ตะโกงามล้ำ มัมเลิศรส ผ้าขิดสดสวย ร่ำรวยอ้อยหวาน นี่คือคำขวัญประจำอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ท่านผู้ชมที่เคารพ ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงได้ ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน
เคนเชื่อในคายอ้อ เชื่อในครูบาอาจารย์บ่
ดอกไม้ธูปเทียนไข่ขาวเหล่ากอง แป้งปองแพรว่าแวนวี ตั้งอ้อยอคายไหวอัญชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง
อย่าลบหลู่วิชาครูบาอาจารย์ อย่าเกียจคร้านถือของของขลังบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือ เดี๋ยวมันผิดผีเดี๋ยวชีวิต ตกต่ำคันลืมคำสอนสั่ง จื่อเอาจำเอามาใส่ใจ เสมอ คายอ้อยอควายให้ไหลแล่นทางคลองยามคล่องให้แข็งหายตีนกายให้มันคล่องยามฮ้องยามลำให้เสียงใสมอนมอนให้ฟังดังสะออนหลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดให้ลืมคำของกราบป้องปัญญาเว้าจาบ่ลองใคร ตั้งอ้อยอคู่คายอ้อมากราบไหว้ให้โชคดีมีชัยสาธุ
โอมพุทโธอ้อ โอมธัมมะอ้อ โอมสังฆอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงของเฮา สามสิบพญาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะทะ โมกรุณา พุทธาคา ทายินดี นะเอ็นดู นะเมตตา
ณจงบังเกิด กับลูกกับหลาน กับเหล่าบริวารด้วยเถิด อย่าลบหลู่วิชาครูบาอาจารย์อย่าเกียจคร้านถือของของขลัง บ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือเดี๋ยวมันผิดผีเดี๋ยวชีวิต ตกต่ำคันลืมคำสอนสั่ง จื่อเอา จำเอามาใส่ใจ เสมอ คายอ่อนย่อไหว นี้แรงทางก่อนยามก่อนให้แทนกายผิวกายให้งามงอนยามออกยามรำให้เสียงใสวอนวอนคันได้ฟังกาสะอ่อนหลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดให้ลืมคำของปราดป้องปัญญาเว้าจาร้องไห้ ตั้งอกยอผู้ให้ออกมากราบไหว้ให้โชคดี มีชัยสาธุเด้อ ดอกไม้ ธูปเทียนไข่ขาว กองแป้งปองแพรว่าแวนวี ตั้งออย่อค่ายไหว อัน ชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง ตั้งออย่อค่ายไหวอัน ชุลี ก่อนขึ้นเวที อย่าพากันลืมกันลง